บพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ ถึงฤดูเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวกลางครับนี่รถเกี่ยว พี่น้อง เข้าบลายนะครับสี่ห้าไร่นะครับลงไปใต้พอ เดี๋ยวผมไปดูทาง ให้รถ เกี่ยวลงก่อนครับพี่น้องไป เกิดปัญหาเล็กน้อยครับนี่ โอ้เขาเอื้อนยังมันวะอันนี้สเตอร์หน้ามัน น็อตขาด
รถรถยังน็อตเดียว
ไปเฝ้าช้างเมื่อคืนนี่ ลง ไปนอนกับตัวนาย ดี ซี แปดหก จี คูโบต้า ย่างผ่าแล้วเนาะ น่าๆมันค่าเห็นบ่ โอ้ระหว่างรอรถเกี่ยวครับนี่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  รถเกี่ยว สร้างโคกคนครับคน
ไม่ใช่แบบเมื่อกี้นะแต่นี้อาจจะปีนด้วย
ตีนมันขาดครับภาษาลาวก็ตีนขาด
เต้าตุน
แท็กครับแท็กมัน มีปัญหาครับนี่ ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้าสร้างโคกมาครับพี่น้อง นี่พี่น้อง กินข้าวอยู่ให้อยู่นา บ่มีละมีก้อยมีซีนมีอย่างนะ ข้าวเจ้า ซื้อข้าวน้ำมันร้านค้าอาหารตามสั่ง เพื่อมึงนะเจ้ามาอย่างของมึงอ่ะ มึงสั่งอันนี้เหรอ บ่ มึงสั่งยังล่ะ กินได้บ่ มันเผ็ดนะฮะ
กินได้
นี่ครับพี่น้อง นะครับ รีสอร์ท คันคายรีสอร์ท <laughs> นะครับ นะครับพี่น้องครับลุยงานต่อครับบานนี้ หลังจากซ่อมแท็กแล้วล่ะ แล้วนะครับพี่น้องให้นี่ ครับเปลี่ยนให้ใหม่ครับมาให้นี่ ดูครับ แม่บ้าน เดี๋ยวผมไปดึงเข้าก่อนครับพี่น้องเกี่ยวข้าว
เดี๋ยวเราไปแอบก่อน
เกี่ยวเซ็ตนะครับพี่น้องเนี่ย
เอาไปแอบกันเด้อ
เกี่ยวนา
แม่ไปแอบกันเด้อ
เราก็มีบ้านหรือว่ารีสอร์ทน้อยนะครับเบิ่ง
แล้วหาวเด้อ
ฮะ โมย เก้ายิ้มดู แบงค์ยิ้มหน่อย แบงค์ยิ้มหน่อยเข้าห้องไหมลูกนี่ครับพี่น้อง
ก้าวก็ไปแอบกันเด้อ ก้าวก็ไปแอบกันเด้อ
มีพนักงานมาสะเข้าลงครับพี่น้องนี่ พูนาไปสะเข้าลงมาเด็ก <laughs> มึงไปจักบอนี่โซเฟอร์ สะลงมึงนะ กินดีกว่าน้ำโคกเลย มันก็บอกขึ้นรถล่ะ สะสะสะลงมาเลย เดี๋ยวจะยับไปเรื่อยๆพี่น้ามาดุดเอาเครื่องไปนำกับเมื่อยจะไปเอามาแต่คน นะครับพี่น้อง ใช้ลูกน้องนะครับมือนี้ ไปก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะย้ำรถไปเรื่อยๆ
ฮะ นี่นะนอตอยู่ใกล้นี่นะ ได้ไป เอาหน่อยนึงได้เลยนี่ยิงจึ๊กเข้าไปหน่อยนึงเลย อีกบ่
พอดีเลยบานนี้
ใส่น็อตรถนั่นน่ะ ทางกูใส่เด้ บ่ใส่เนี่ยมันพอดีแล้วใจลุกเข้าไปในเพิ่นก็บ่ตัดเหล็กนั่นมันก็บ่ลุกเข้าไปแล้ว
อันนั้นมันแต่งอะไรข้างในมันฮะ หมดตำอีกบ่ข้างใน
เดี๋ยว หมุนน็อตใส่ก่อนจากสิหมุนเบิ่ง
<laughs>
เอาเดินเครื่อง ใส่น็อตเลยได้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว มันพัดไปทางไหนทางหน้าคุณ
อืม
พัดลมนี่คือแพงขนาด
โอ้ยลูกปืนเปลี่ยนใหม่ไปดิ
มันมีแต่แนวต้องอะไรเลยอะไรรถนี่
รถไปรถไถเขาเก๊
สองสามปีเสียสามสี่ปียังเป็นเท่าแก่ รถไถ ต่อไปรถไถเท่าแก่
เขาเอามาอีกคันนึง แล้วเขาสิได้รถใหม่เลยบัดเนี้ย บ่แล้ว
ม้าง ม้างแต่กันรถสิ
บ่ซื้อมาอีกคันนึงแล้วเอาจอดเฮียงกันไว้มันเซิงกันออกมาบัดนี้มันได้ลูกมาออกมามันก็เป็นรถใหม่แล้วแหละ
ขาย <laughs>
โอ้ ได้ยินดิบัดนี้ เอามาอีกคันนึงเขาจอดไว้บัดนี้มันคันมันเซิงกันมันก็ได้อีกคันนึงมาเป็นสามคันคันใหม่เลยคันที่สามคันอืม เออ
ที่รอซ่อมซ่อมแล้วแล้วกัน มา คือโบงามใช่สะ เดี๋ยวเขาปลูกโบมีอันนั้นบ่เอา
หญ้าก็สูง
เอา
ให้มันซะ
เสี่ยวรถไถมาดุดอันคณามัน โอ้มุ้ยปากค้อนหรอแม่ นางเอกตก หัวงูตัวหันไว้หรอ เฮ้ยมีป่าอยู่ได้แป้งค่ะดิ มันเจ้าข้าวปลูกครับนี่ เดี๋ยวไปดูแจ คันนา คันนั้นครับเดี๋ยวว่าจะเข้าไปให้ทางในครับ อันนี้เราต้องลงไปข้างเลยวะ เดี๋ยวไปเอารถไถกัน โอ้ฝนสิตกแล้วครับพี่น้องพี่น้องมืดตึ๊บมาเลย โอ้รุ่นนี้ครับพี่น้องกินข้าวค่ารถไถครับ เออกินข้าวค่ารถเกี่ยวครับ ของแท้ครับ เข้าค่ารถเกี่ยวเลย ไปนะครับเราไปลงให้นั้น อุ้มที่สามครับ นะครับพี่น้องยังอีกประมาณอุ้มหนึ่ง เมิดมือครับเริ่มค่ำแล้ว นาสี่ห้าไร่ เพราะว่า รถเสียครับพี่น้องคนละครับ
นั่งพึ่งเยอะ มันนานเยอะเหรอขอไม่ เออมีพลังวิเศษแล้วมันหายไปเป็นจริงรักษาไปรุ่นโดนเด้อ ไปโดนห้ามลืม
รุ่นนี้กินข้าวค่ารถเลยครับพี่น้อง
เป็นโดนที่สุดในโลก ตอนนี้คนคนที่ใช้
นะครับพี่น้อง
เป็นโดนตัวนี้
หากก็ได้สามอุ้ม ปอพี่น้องจนมืดจนค่ำครับพี่น้องแต่เช้าครับ รถเสียแล้วครับ <laughs> เข้า แม่นเข้าเดียวกันบ่ล่ะ เริ่มบ่เห็นคนแล้วครับ โทรถามเพิ่นบ่ พูดแล้วครับรถเกี่ยวกันเลย นะครับพี่น้องครับ ถึงเวลาเอาเข้าขึ้นเล้าแล้วพี่น้อง ได้จากสอบแป้ง เศร้าเจ็ดสอบปิดฤดูกาล เฮ็ดนา ฮะ ลาน ไม่ยัง ปิดฤดูกาลเข้ากลางเข้าดอ ได้ได้เศร้าเจ็ดถุง ถุงก็ไม่ใหญ่นะครับถุงประมาณนี้แหละ ถุงสลับขับเข้ากันครับพี่น้อง นี่ครับ ข้าวปลูกบ่นี่ โอ้ข้าวปลูกอยู่คนครับข้าวปลูก เป็นฤดูกาล นะครับพี่น้อง เอาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สำนี้นะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กำลังใจนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับพี่น้องครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ สบายดี